อ่ะ อี พี นี้ก่อนที่จะไปเรียนนะ ผมจะให้ตัว ต้นฉบับนะครับ เป็นตัว prompt ลงกับตัวเทมเพลตเนี่ย เดี๋ยวพอเราเรียนตัว ในการลงใส่เทมเพลตเสร็จเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการสปริงชื่อนะครับ โดยการที่เอา keyword จาก Shopee เนี่ยมาใส่ นี่เอา keyword เนี่ยพวกเนี้ยมาเรียงซึ่งเดี๋ยวมีสอนนะเรียนเราก็จะได้ keyword มาแล้วก็กรอบเนี่ย แล้วก็เอา เอามาแปะใน prompt ลงแล้วก็รูดลงไปนะ ราคาเราจะขายเท่าไหร่เราก็รูดไป ก็จะมีแค่สีเหลืองๆเนี่ยที่เราจะต้องยุ่งนะ จะเป็นชื่อราคาหมวดหมู่รายละเอียดส่วนตรงอื่นเนี่ยระบบจะ ดึงค่าแล้วก็เอามากรอกให้นะครับ ซึ่งใน อี พี จะบอกนี่แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือแท็กสีเหลืองตรงนี้ด้านหลังนะ ส่วนรูปภาพเนี่ย ให้เรา ก๊อปไฟล์ภาพนะ นี่ ทำทำโฟลเดอร์เกี่ยวกับ Facebook Marketplace เลยเนี่ย ผมทำโฟลเดอร์แยกไว้ว่าเป็นสินค้าเออเป็นรูปภาพของสินค้านั้นๆนี่อย่างผมอันนี้ก็พัดลมอุตสาหกรรมผมก็ตั้งชื่อห้าพัดลมอุตสาหกรรมกดเข้าไปเนี่ยคุณก๊อปลิงก์เนี่ยมาแปะอุ้ยอ่าใช่ก๊อปลิงก์มาแปะนี่แล้วคุณก็มาแปะตรงนี้ คุณตั้งชื่อสินค้าเป็นอะไรเนี่ยในไฟล์โฟลเดอร์เนี่ยซึ่งเดี๋ยวไม่มีสอนนะ คุณก็ใส่ชื่อไปแล้วระบบเนี่ยมันจะ generate เอาลิงก์ตรงนี้ไปโยนค่าให้ตรงนี้เอง auto เพราะมันเขียนสูตรไว้นะอ่ะเดี๋ยวผมลบลองลบออก เนี่ยถ้าผมลบออกเนี่ย สูตรน่ะมันก็จะไม่ส่งมาแต่แต่พอผมใส่ข้อมูลตามเมื่อกี้ปุ๊บมันจะวิ่งไปนะครับ ซึ่งจะทำให้เราก๊อป pattern นี้นะ เราจะก๊อป pattern ชุดเนี้ยทั้งหมดเนี่ย นะครับ แล้วก็มาแปะในต้นฉบับที่ผมเตรียมไว้ให้ก็คือต้นฉบับที่เราจะไปลงนี่ต้นฉบับผมเดี๋ยวผมก็ทำลิงก์ให้โหลดใต้คลิปอยู่แล้วนะครับ นี่ตัว prompt ลงนี่เดี๋ยวผมจะส่งให้ตอนคนซื้อคอร์สเนี่ยเราก็แค่ เนี่ย เราทำห้าสินค้าก็ต้องทำอย่างเงี้ยห้าครั้งแต่คือทำแค่ครั้งเดียวแล้วก็เอามาใช้โพสตลอด นะครับอ่ะสมมติว่าผม ทำเสร็จแล้วผมก็ก๊อป copy คลิกขวา copy แล้วก็มาเปิดไฟล์ที่เราจะเอาไปให้โปรแกรมลงนี่เพราะเราต้องเตรียมข้อมูลเนี่ยกด ลงแบบ special เราเลือกเป็น value แบบไม่มีค่าอะไรมานี่ แล้วก็ลงไปนะครับ แต่ให้ระวังเรื่องเนี่ยมันจะมีเรื่อง ไอ เขาเรียกว่าไงนะ ค่าว่างด้านหลังเนี่ยคือเราต้องเคลียร์ค่าว่างเนี่ยให้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะแล้วเราค่อยรูดเนี่ยคือเราสมมุติเราแปะตัวสปริงชื่อเนี่ย มาหกชื่อสมมติเราทำเป็นหกแถวเนี่ยหกแถวเนี่ยคุณวางไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณเคลียร์ช่องว่างข้างหลังเนี่ยให้เสร็จเราค่อยเราค่อยรูด นะมันจะได้ตัวอื่นที่ทำมามันจะได้ไม่มีไม่มีค่าว่างเนี่ยเราเคลียร์ให้หมดแล้วก็แล้วก็คลิกทีเดียวเรารูดไปเลยนะอันนี้ให้ข้อควรระวังที่ผมเจอนะครับไม่งั้นมันโปรแกรมมันจะเออนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำดีกว่าอันนี้ก็คือบอกว่ามีตัวไฟล์ต้นฉบับกับไฟล์ ในการเทมเพลตเตรียมข้อมูลสินค้าสองไฟล์นี้นะครับแล้วก็วิธีการทำโฟลเดอร์แยกนะประมาณนี้นี่คือทวนก่อนเริ่มเรียนแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนกันนะครับนะเดี๋ยวจะมีทีมงานสอน